สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีไทยพี่น้องบ้านเฮานะครับ สุผู้สุคนเนาะ ผมบ่าวนัทสว่างในดินครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับ สิพาเฮ็ด แนวใส่งายก่อนมื้อนี้นะครับหาแนว ใส่แลงใส่งายนี่แหละ นะครับเป็นกับข้าวพื้นบ้านเฮาเนาะ มื้อนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆครับพื้นบ้านเฮานะครับมื้อนี้สิ อ่า อ่อม อ่อมหมูสามชั้นนี่ใส่มะเขือครับ มะเขือซอยไว้แล้ว นะครับ เขืออ่อนกำลังงามมาเราไป นะครับ แล้วก็มีไอ้ตู้แล้วก็ลูกโดด นะครับ นี่เครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะวัตถุดิบมันบ่มีอย่างไรหรอก อาหารอีสานบ้านเราเป็น กับข้าวง่ายๆ สไตล์บ้านๆนะครับ มานี่ก็ ลงมือตำเครื่องแกงก่อนนะครับ เดี๋ยวจังมาเบิ่ง น้ำกันครับเดี๋ยวมาขออนุญาตตำเครื่องแกงอย่างน้อยกันครับ อ่ะครับบาดนี้เราตั้งหม้อแล้วนะครับ ตำเครื่องแกงแล้วนะครับ บาดนี้เขาจะ มาทำการ คั่วหมูสักวันนะครับ นี่ เครื่องแกงหมูครับ ไม่ยาก ปาดมาได้นะครับวัตถุดิบเขา กวนใส่น้ำปลาแดกก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ ใส่อะไร ใส่หลายไม่เค็ม เอาพอดีพองามเลย คั่ว ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อนครับ เครื่องแกงนะครับ น้ำปลาแดกคั่วเข้าเนื้อเข้าหนัง จะเอาน้ำหยอด อ่ะปิดฝาไปเลย ครับผมบัดนี้สิพากันมาเบิ่งหม้อกันนะครับ อุ่นหม้อเขา เดือดได้ที่นะครับหลังจากที่เขาคั่วไปแล้วนะครับ หมูเขาก็สุกได้ที่แล้ว ครับเออ เสียงฟดบุบๆบาดนี้ อ่ะบาดนี้เขาก็เอามะเขือลงนะครับบาดนี้ เอามะเขือใส่ลงไป สุดยอดเลยละบาดนี้เอ้ยหอมมือไว้ ผู้ใดยังไม่ได้กิน ข้าวเช้าข้าวงายนี่ก็ถ่ายข้าวนะครับกินข้าวนำกัน กำลังอ่อม หมูสามชั้นใส่มะเขืออยู่นี่ เออ เดือดได้ที่เลย หอมกำลังเดือดนะครับ เอาลูกโดดใส่ไปนี่ นี่ครับ ลูกโดดใส่ไปพร้อมเลย เดี๋ยวปิดฝาจากน้อยนะครับให้มะเขือสุกแล้วก็ ชิมรสชาตินะครับ ตัวสุดท้ายจะเอาพระเอกเขาลงนะครับ ครับบัดนี้ หม้อเขาเดือดได้ที่แล้วนะครับ นี่มะเขือก็เริ่มสุกแล้ว นะครับ สีสัน หน้าตารับประทานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตชิมมือก่อน อ่ารสชาติโอเคแล้วครับ ก็เหลือแต่ เพิ่มความนัวเข้าไปนะครับ เพิ่มความนัวเข้าไปครับ อ่าประมาณนี้ครับ ใส่หลายมันสิเพิ่มโพด เอาพอดีนะครับ อ่าประมาณนี้ครับ เสร็จสับแล้ว นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับบานี้ก็ นี่ครับพระเอกเขาลงไปเลย นะครับ อีตูนะครับทิมลง ปิดฝาครับบานี้ อ่ะมานี่ เห็นบ่ครับนี่ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วอ่อมหมูสามชั้น <coughs> ใส่มะเขือนะครับ เสร็จเรียบร้อย เห็นไหมครับ สีสันน่ารับประทานนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะบาดนี้ เป็นการกินข้าวง่ายเด้อบัดนี้ครับ อ่ะ สุดท้ายแล้วนะครับน้องมื้อนี้เนาะ บ่าวนายก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ กดติดตามไปเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายนะครับ แข็งแรงนะครับ บ่เจ็บบ่ไข้บ่จน พ่อแม่พี่น้องเฮามีแต่โชคมีแต่ลาภเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ